ณซากปรักหักพังหยูตู่ มีเหล่าปีศาจโครงกระดูกจำนวนมากกำลังออกอาละวาด ลอร์ดลึกลับคนหนึ่งได้ใช้พลังของตัวเองทำลายสะพานข้ามระหว่างปีศาจเหล่านั้นเพื่อไม่ให้มันข้ามมาได้ จินหลา ลอร์ดลำดับที่ 3 แห่งอาณาจักรแอสแลนติสหรืออาณาจักรน้ำ เขาตรวจพบการใช้แร่จำนวนมากในการต่อสู้ที่ซากปรักหักพังแห่งนี้ ซึ่งอยู่ในเขตการปกครองของอาณาจักรน้ำ พร้อมกับจับศิษย์คนหนึ่งของลอร์ดลึกลับคนนี้ได้ด้วย เขาสงสัยว่าลอร์ดคนนี้มาจากอาณาจักรพื้นดินหรือไม่ แต่ลอร์ดลึกลับก็ไม่ตอบ ซ้ำยังถามยอกย้อนซิวหลาคืนด้วย เขาเองก็เป็นถึงลอร์ดของอาณาจักรแอสแลนติส การที่เห็นเขามีศิษย์ถึง3คนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันหมายความว่ายังไง ซิวหลาจึงบอกกับลอร์ดลึกลับคนนั้นว่าการที่เขาล่วงล้ำในเขตดินแดนของผู้อื่นก็เท่ากับเป็นการประกาศสงครามแล้ว ทั้งสองฝ่ายจึงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ลอร์ดลึกลับแห่งอาณาจักรดิน เขาส่งลูกศิษย์ทั้ง3คนของตัวเองต่อสู้กับซิวหลา แต่พวกเขาก็ไม่สามารถสู้พลังของซิวหลาเพียงคนเดียวได้ ลอร์ดลึกลับจึงใช้กลโกงด้วยการสร้างเขตอาคมขึ้นเพื่อไม่ให้ซิวหลาเคลื่อนไหวได้สะดวกซิวหลาสู้กับศิษย์ของลอร์ดลึกลับภายในเขตอาคมไม่สะดวก เขาจึงใช้ประตูมิติวาร์ปไปยังอีกแห่ง เพื่อให้หลุดจากเขตอาคมของลอร์ดลึกลับผู้นั้น เมื่อลอร์ดลึกลับเห็นว่าซิวหลากำลังจะหนีไป เขาจึงใช้พลังเคลื่อนไหวหินให้กลายเป็นเขาวงกตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซิวหลาเกือบจะเอาตัวไม่รอด แต่เพราะเขาเก่งมาก จึงสามารถเปิดประตูมิติและวาร์ปหนีไปได้ทันเวลา ซิวหลากลับไปรายงานเรื่องลอร์ดลึกลับผู้นั้นเข้ามายังเขตแดนปกครองของแอตแลนติสกับบาทหลวงเงิน และได้ข้อสรุปว่าเขาน่าจะเป็นลอร์ดมาจากอาณาจักรกาเซียหรืออาณาจักรดินแน่นอน และดูเหมือนว่าพวกนั้นจะรู้แล้วว่าบาทหลวงเงินซ่อนลูกตาทองคำในซากปรักหักพังอยู่ตู่ทำให้บาทหลวงเงินต้องเริ่มแผนการบางอย่างที่ได้เตรียมการเอาไว้ก่อนหน้านี้ให้เร็วขึ้นกว่าเดิม และให้รัตติการกับเทเนย่าช่วยทำงานดีด้วย ซึ่งจริงๆสองคนนี้ก็ถูกหลอกใช้อยู่แต่ยังไม่รู้ตัวทางด้านชีหลิงเขาเป็นศิษย์ของลอร์ดเจ็ดยินเฉินหรือฝุ่นสีเงิน เขากลับมารออาจารย์ของเขาที่โรงแรมและติดป้ายประกาศตามหาฝุ่นสีเงินไปทั่วเมือง เขาไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรมแล้ว จึงถูกไล่ออกจากโรงแรมและยืนตากฝนอยู่ข้างนอก อยู่หัวด้วยความเป็นห่วงเขาจึงตามมาหาที่โรงแรมและช่วยพาเขากลับไปที่คฤหาสน์ของเธอด้วยชีหลิงเขาประหม่าที่ต้องเข้ามาพักอาศัยที่คฤหาสน์ของอยู่หัว เพราะเขานั้นเนื้อตัวมอมแมมและสกปรกมาก จึงละอายใจที่ต้องมาอาศัยอยู่ในที่โออารูราเช่นนี้ อยู่หัวไม่อยากให้ชีหลิงต้องออกไปลำบากข้างนอก เธอจึงเมินไม่สนใจ และสั่งให้คนจัดเตรียมน้ำอุ่นให้เขาอาบ ตกดึกคืนนั้น รัตติการได้บุกคฤหาสน์อยู่หัวและจับตัวเธอไป ชีหมิงได้ยินเสียงอยู่หัวกรีดร้องเสียงดังจึงรีบออกไปช่วย และได้เจอกับฝุ่นสีเงินและกุยช่านเหลียนฉวน รัตติการต่อสู้กับฝุ่นสีเงินและเหลียนฉวนอย่างดุเดือดต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร ในระหว่างการต่อสู้เขาได้สร้างกรงขังอยู่หัวจากผลึกมรกตพิษเอาไว้ ทำให้เธอออกมาไม่ได้ รัตติการเขามีกระจกวิเศษด้านมืดที่สามารถสะท้อนเงาของคนที่ส่องมันออกมาได้ เพื่อใช้เพิ่มพลังให้กับตนเอง ในขณะที่ฝั่งฉีหลิง ฝุ่นสีเงินและเหลียนฉวนกำลังจะเพลียงพล้ำ ฉีหลิงก็ได้แทงกระจกนั้นทำให้ร่างเสมือนของรัตติกาลสลายไป พลังของเขาก็ลดลงด้วย รัตติกาลจึงปล่อยพลังขั้นสุดของตัวเองออกมาระเบิดทำลายล้างทุกอย่างก่อนจะหนีไป เล่นเอาคฤหาสน์สุดหรูของยูหัวพังไปครึ่งหนึ่ง เมื่อรัตติกาลไปแล้ว ชีลิงก็รีบวิ่งเข้ามาหาฝุ่นสีเงินด้วยความดีใจ นึกว่าเขามาหาตัวเอง แต่ที่ไหนได้ฝุ่นสีเงินนั้นมาหาอยู่หัวเพราะเขากับลอร์ดห้าต้องการไปช่วยกิลกาเมสลอร์ดหนึ่งอาจารย์ของฝุ่นสีเงินที่ถูกจองจำอยู่ออกมา และการจะช่วยกิลกาเมสได้ต้องอาศัยพลังอมตะของอยู่หัว เลือดของเธอช่วยเปิดประตูให้ แต่อยู่หัวก็ไม่ยอมไปเพราะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงตายแม้เหลียนชวนจะบอกว่ามันเป็นความต้องการของลอร์ด5คนก่อน และลอร์ด6พ่อของเธอ อยู่หัวก็ไม่สนใจ เพราะพ่อของเธอนั้นในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้มอบวงจรวิญญาณให้กับกุยช่ายเหลียนชวน ซึ่งทำให้เธอกลายเป็นลอร์ด5และลอร์ด6ในคนคนเดียวกัน ทำให้เธอเป็นอมตะ โดยที่ไม่มีใครเคยเป็นมาก่อน แทนที่จะมอบให้อยู่หัวซึ่งเป็นลูกแท้ๆของเขา เธอจึงไม่สนใจว่าฝุ่นสีเงินและกุยซ่านต้องการจะทำอะไร เพราะยังไงเธอก็จะไม่ช่วยพวกเขาแน่นอนก่อนจะเดินจากไป ชีหลิงเมื่อได้ยินเป้าหมายที่ฝุ่นสีเงินต้องการทำ เขาก็อาสาไปช่วย แต่ฝุ่นสีเงินก็ไม่ยอมให้เขาไป ชีหลิงจึงได้แต่น้อยใจที่อาจารย์จะทิ้งเขาอีกแล้วหรือนี่ และรบเร้าขอไปด้วย ทำไมอยู่หัวไปได้แต่เขาถึงไปไม่ได้ เขาสามารถปกป้องฝุ่นสีเงินได้แน่นอน ฝุ่นสีเงินจนใจจะหาคำมาพูด สิ่งที่เขาจะทำคือไปช่วยอาจารย์ของเขากิลกาเมส ซึ่งไม่เกี่ยวกับชีลิงแม้แต่น้อย แต่ถึงกระนั้นชีลิงก็ดื้อด้านที่จะตามไปให้ได้ จึงถูกฝุ่นสีเงินข่มขู่ด้วยดาบและสร้างอาคมใช้โล่และดาบล้อมเขาเอาไว้ ฝุ่นสีเงินบอกชีลิงว่าเขาไม่สามารถเอาชนะแม้กระทั่งอาวุธวิญญาณได้ แล้วจะปกป้องเขาได้ยังไงกัน แล้วเดินจากไป ทิ้งให้ชีลิงนั่งเศร้าอยู่เพียงลำพัง อยู่หัวเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจึงเข้าไปหาชีลิงที่นั่งเศร้าอยู่ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าฝุ่นสีเงินและเหลียนชวนต้องการทำอะไร แต่ทำไมยังดื้อด้านที่จะตามไปอีก ฉีหลิงจึงบอกกับเธอว่าเขาเป็นห่วงฝุ่นสีเงิน ไม่ว่าฝุ่นสีเงินจะไปไหนเขาก็อยากอยู่เคียงข้าง เพราะเขาคืออาจารย์ของเขา แม้ว่าฝุ่นสีเงินจะไปทำภารกิจฆ่าตัวตายก็ยังจะตามไปอีกหรือ อยู่หัวเห็นฉีหลิงเงียบไม่ตอบจึงเอ่ยปลอบใจที่ฝุ่นสีเงินไม่ให้เจ้าไป เพราะเขาต้องการปกป้องนายอยู่ต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นฉีหลิงก็อยากไปกับเขาและคอยปกป้องเขาอยู่ดี แม้ว่าตัวเขาเองจะปกป้องตัวเองก็ยังทำไม่ได้ก็ตาม อยู่หัวเมื่อเห็นถึงความแน่วแน่ของฉีหลิงต่อเขาที่มีต่ออาจารย์ เธอก็แอบเสียใจที่ฉีหลิงนั้นเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเขาเองด้วยซ้ำ ฉีหลิงจึงบอกกับอยู่หัวว่าถ้าสักวันเธอมีคนในใจที่สำคัญสำหรับเธอและอยากจะปกป้องเธอก็จะเข้าใจเขาเอง อยู่หัวทั้งสงสารและเห็นใจฉีหลิงมาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ความในใจที่เธอมีต่อเขา แต่เธอก็เลือกที่จะช่วยฉีหลิงจึงไปบอกกับฝุ่นสีเงินและเหลียนชวนว่า เธอจะร่วมทำภารกิจเสี่ยงตายไปช่วยกิลกาเมสกับพวกเขาทั้งสอง แต่มีข้อแม้เดียวว่าจะต้องให้ฉีหลิงติดตามเธอไปด้วย ฝุ่นสีเงินรู้ว่าฉีหลิงแอบฟังอยู่จึงเรียกตัวเขาออกมา ฉีหลิงดีใจมากจึงพูดภาพไม่หยุด ทำให้อยู่หัวทำสีหน้ากังวลใจ ส่วนเหยียนฉวนก็คิดว่าดีแล้วที่ฝุ่นสีเงินไม่อยากให้เขาติดตามไปด้วย ทุกคนมองฉีหลิงอย่างลังเลใจว่าเขาจะรอดชีวิตจากภารกิจนี้ได้หรือไม่ก่อนออกเดินทางฝุ่นสีเงินและเหลียนฉวนได้ให้ฉีหลิงและยูหัวซ้อมการต่อสู้ต่างๆพร้อมสอนเทคนิคการเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันต่างๆให้ทั้งสองคนด้วย แต่เป็นเพราะลอร์ดของบาทหลวงเงินรู้ว่าพวกเขานั้นอยู่ที่คฤหาสน์ของยูหัวแล้ว จึงซ่อนแผนตบตาด้วยการส่งรถม้าออกนอกเมืองแซงทำเป็นว่าทั้งสี่คนได้ออกนอกเมืองไปแล้ว เพื่อให้คนสงสารของบาทหลวงเงินเข้าใจผิดและเลิกจับตามองพวกเขาที่ยังซ่อนตัวอยู่ที่คฤหาสน์อยู่หัวเหมือนเดิม ทางฝั่งเทเลยาบาทหลวงเงินได้ใช้ให้เธอไปตามหาร่างของเด็กชายคนหนึ่งที่ขอบเหว เธอสงสัยว่าบาทหลวงเงินจะนำร่างของเด็กหนุ่มคนนั้นไปทำอะไร จึงแอบตามผู้รับใช้ของบาทหลวงไป จนกระทั่งถึงถ้ำเจียงจือ ผู้รับใช้ได้นำร่างของเด็กหนุ่มคนนั้นปล่อยลอยลงน้ำ เมื่อไปถึงกลางทะเลสาบเจียงจือก็ปรากฏตัว นางกลืนร่างไร้วิญญาณของเด็กหนุ่มคนนั้นเข้าไป เมื่อคายออกมา เด็กหนุ่มคนนั้นก็ตื่นขึ้นมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ทำให้เทเลยาตกใจมากเมื่อได้รู้ความลับดำมืดของบาทหลวงเงิน จึงไปบอกความลับเรื่องนี้ให้กับรัตติการฟัง และแจ้งข่าวให้อีก3อาณาจักรที่เหลือรู้ กลับมาฝั่งฉีหลิง เหยียนฉวนและฝุ่นสีเงิน ได้เล่าถึงแผนการและการฝ่าด่านต่างๆที่ต้องเจอกว่าจะไปถึงที่กักขังของกิลกาเมส เมื่อวางแผนการวิธีเอาตัวรอดและวิธีฝ่าด่านต่างๆได้แล้ว พวกเขาก็ฝึกทักษะที่จำเป็นต้องใช้ให้กับฉีหลิงและอยู่หัว และเพราะด่านสุดท้ายต้องใช้อาวุธวิญญาณเป็นจำนวนมากในการฝ่าด่าน ยูหัวจึงพาฉีหลิงลงไปยังชั้นใต้ดินของคฤหาสน์บ้านเธอ พาเขาไปเก็บอาวุธวิญญาณจากลอร์ดเก้าและเหล่าศิษย์ของเขาซึ่งร่างถูกฝังอยู่ณที่นั่น กลับมาที่ฝั่งบาทหลวงเงินเขาได้สร้างลอร์ด6คนใหม่ขึ้นมาชื่อหานซวงซือ เป็นลอร์ดที่มีจิตใจโหดเหี้ยมและเจ้าเล่ห์ เขาให้เทเลยาและลอร์ด6ผสานพลังเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเปิดตาทิพย์ตรวจจับความเคลื่อนไหวจากฝั่งฝุ่นสีเงินและส่งผู้ส่งสารออกไปประจำจุดต่างๆเพื่อคอยสังเกตการณ์จนกระทั่งได้รู้ว่าฝั่งฝุ่นสีเงินนั้นพวกเขาทั้ง4คนยังอยู่ที่คฤหาสน์ของยูหัวเหมือนเดิม ตกดึกคืนนั้น เหยียนสวนเธอตัดสินใจหลอมรวมวงจรวิญญาณของเธอเข้ากับยูหัว เพราะพลังของยูหัวยังไม่แข็งแกร่งมากพอ จึงต้องใช้วิธีนี้เพื่อเพิ่มพลังวิญญาณให้กับเธอ ทำให้เหยียนฉวนและหยูหัวมีวงจรวิญญาณเดียวกัน ถึงแม้ว่าเหยียนฉวนจะเป็นอมตะ แต่หากหยูหัวตาย เหยียนฉวนเองก็จะตายเหมือนกัน หลังจากทุกคนหลับกันหมดแล้ว บาทหลวงเงินก็ได้ส่งลอร์ดหกและลอร์ดคนใหม่ ซึ่งคือเด็กหนุ่มที่เจียงจือกำเนิดออกมา ให้ทำภารกิจลับด้วยการแอบเอาเลือดใส่ในตัวของเหยียนฉวนเพื่อสะกดเธอเอาไว้ใช้งาน ซึ่งเหยียนฉวนเองก็ไม่รู้ตัว และได้เห็นตอนที่พวกเขาหนี รุ่งเช้าเธอจึงเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟังและออกเดินทางกันทันที เพราะที่ซ่อนของพวกเขาถูกเปิดเผยแล้ว ชินหลาส่งรัตติการและหลอดหกออกตามล่าพวกเขาทันที ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด ผู้รับใช้ไม่สามารถสู้กับทั้งสี่คนได้ รัตติการจึงใช้กระจกส่องสะท้อนเงาด้านมืดของทั้งสี่คนออกมา เพื่อให้ต่อสู้กันเอง แต่ทั้งสี่คนก็สามารถหนีรอดไปได้โดยความช่วยเหลือจากสัตว์วิญญาณของเหยียนสวน ฉีหลิงสงสัยเรื่องที่พวกเขาถูกติดตาม ทำไมพวกมันถึงรู้ตำแหน่งของพวกเขาได้เร็วขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะมนต์ดำจากเลือดในตัวของเหลียนชวนที่หลอนหกได้ใช้ตาทิพย์ติดตามพวกเขาผ่านเธอ ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปยังที่ใดก็ถูกตามไปเจอได้เสมอ รัตติการเรียกสัตว์วิญญาณจำนวนมากออกมาขัดขวางฝั่งฝุ่นสีเงิน สองฝ่ายจึงต่อสู้กันอีกครั้ง แต่เพราะสัตว์วิญญาณมีจำนวนมากเกินไปฆ่าเท่าไรก็ไม่หมดไปสักที ทั้งสี่คนจึงต้องร่วมมือกันในการกำจัดผู้สั่งการเหล่าสัตว์วิญญาณนั้น ใช้อาวุธวิญญาณประจำกายแต่ละคนรวมเป็นหนึ่งเดียว และเพ่งเล็งไปที่สัตว์วิญญาณตัวที่รัตติการขี่อยู่ แต่ก็ยังไม่หลุดพ้นการติดตามได้ เหยียนฉวนจึงใช้พลังเรียกหาทะเลเงิน ทะเลเงินจึงคาบพวกเขาเอาไว้ในตัวมัน และพาดำดิ่งสู่ก้นทะเลลึก ทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากการถูกตามล่าได้ จนกระทั่งไปถึงด่านแบท พวกเขาโดดออกจากตัวของทะเลเงิน เหยียนฉวนได้ใช้พลังสะกดวิญญาณของแบทเอาไว้ เพื่อให้มันปล่อยพวกเขาผ่านเข้าไปยังอีกด่านได้ ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่น แต่พลังด้านมืดในตัวของเหยียนฉวนก็เล่นงานเธอเข้า ทำให้เธอเสียการควบคุมและถูกแบทดึงตัวไป อีก3คนที่เหลือจึงเสียการทรงตัวไปด้วย จึงต้องใช้อาวุธวิญญาณเพื่อชะลอความเร็วในการลงสู่พื้นดิน ฝุ่นสีเงินบอกให้พวกเขาเดินทางต่อไป ทำให้ฉีหลิงไม่พอใจที่เขาไม่พยายามช่วยเหยียนฉวน ฝุ่นสีเงินจึงบอกกับเขาว่าไม่สามารถช่วยเธอได้และต้องเดินทางต่อไป ยูหัวเห็นฉีหลิงไม่พอใจจึงปลอบใจเขา อย่างน้อยเขาก็มั่นใจได้ว่าฝุ่นสีเงินไม่ได้อยู่ในซากปรักหักพังอยู่ตู่เพียงลำพังคนเดียว เมื่อเข้าไปด้านในของซากปรักหักพัง ข้างในก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นเขาวงกต ยูหัวจึงคิดจะผ่านเขาวงกตไปด้วยการขึ้นชั้นบน จึงใช้นกกลองบินสำรวจดู แต่ก็ถูกม่านอาคมทำลายนกนั้นจนสลายไป ฝุ่นสีเงินรู้ว่าพวกเขานั้นมีเวลาไม่มากแล้ว จึงออกวิ่งทันทีและทำสัญลักษณ์ไว้ด้วย แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน พวกเขาก็วนกลับมาที่เดิมทุกครั้ง และเขาวงกตยังเปลี่ยนไปตลอดเวลาอีกด้วย ทำให้เจอทางตัน ฉีหลิงหงุดหงิดจึงใช้อาวุธวิญญาณของตัวเองฟันเข้ากับม่านอาคมจึงเกิดพลังลมขึ้น ทุกคนจึงได้รู้ช่องโหว่ของม่านอาคม ฝุ่นสีเงินจึงส่งพลังให้กับฉีหลิง เพื่อให้เขาส่งพลังลมทำลายม่านอาคมขึ้นไปบนฟ้าได้ และอยู่หัวสร้างหอคอยหินตามช่องโหว่นั้น ทุกคนจึงหาทางออกเจอ แต่หอคอยหินก็ถูกม่านอาคมทำลายในเวลาต่อมา ฉีหลิงจึงเรียกเขี้ยวเหมันออกมาช่วยทุกคนเอาไว้ เมื่อไปถึงแท่นบูชาเลือด ต้องใช้พลังอมตะของอยู่หัว ใช้เลือดของเธอเพื่อเปิดประตูเข้าไปยังด้านใน ฉีหลิงลังเลใจที่จะตามฝุ่นสีเงินเข้าไป เพราะเขาเองก็เป็นห่วงอยู่หัวเพื่อนของเขาเช่นกัน เธอต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานจากการเสียเลือด แต่อยู่หัวก็บอกให้เขาติดตามฝุ่นสีเงินอาจารย์ของเขาไป เมื่อเข้าไปด้านในยังมีด่านชั้นสุดท้ายอีกด่านหนึ่ง ฝุ่นสีเงินไม่อนุญาตให้ชีหลิงตามเข้าไปด้วย เพราะมันเสี่ยงมากที่เขาจะทำภารกิจไม่สำเร็จมีเปอร์เซ็นต์สูง และไม่รู้ว่าข้างในนั้นจะอันตรายแค่ไหน หากชีหลิงแอบตามเขาเข้าไป เขาจะไม่มีวันให้อภัยชีหลิงเด็ดขาด และหากเขาไม่กลับออกมา ก็ให้ชีหลิงใช้อาวุธวิญญาณทั้งหมดที่มีออกตามหาเหยียนฉวนและอยู่หัว แล้วพาทั้งสองคนหนีไปจากที่นี่ให้ได้ ฝุ่นสีเงินเห็นฉีหลิงเศร้าใจ เขาจึงบอกความลับที่ไม่เคยได้บอกกับฉีหลิงมาก่อน ว่าตัวเขาในสายตาฉีหลิงอาจดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นแย่มาก แต่มีสองสิ่งในชีวิตนี้ที่เขาภูมิใจมากเป็นที่สุดนั่นก็คือ 1. การได้เป็นศิษย์ของกิลกาเมสและเป็นอาจารย์ของเขาฉีหลิง จากนั้นทั้งสองคนจึงกอดอำลากัน ก่อนเข้าไปยังด่านชั้นสุดท้าย ฝุ่นสีเงินต้องปลดอาวุธวิญญาณประจำกายของเขาเอาไว้ด้านนอก เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้ประตูเปิดไว้ ฝุ่นสีเงินมอบอาวุธวิญญาณไว้ให้คอยปกป้องฉีหลิงด้วย เขามองฉีหลิงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะวิ่งเข้าไปด้านใน ทางด้านบาทหลวงเงินก็ได้ส่งให้ซินหลา รัตติกาลและเทเนีย แยกย้ายกันไปป้องกันด่านแต่ละชั้น เพื่อไม่ให้ฝั่งฝุ่นสีเงินเข้าถึงตัวกิลกาเมสได้ เมื่อไปถึงเทเลียก็รู้ว่ามันเป็นกับดักที่บาทหลวงเงินต้องการคิดจะกำจัดเธอและรัตติกาล รวมถึงลอร์ดคนอื่นๆด้วย เทเลียต่อสู้กับแบสที่มีกุยชั่นเหยียนฉวนคุมอยู่ ซึ่งเธอก็ถูกลอร์ดคนใหม่ควบคุมอีกทีผ่านมนต์ดำส่วนรัตติกาลเขาถูกส่งมากำจัดอยู่หัว เขาตัดแขนข้างที่อยู่หัวให้เลือดเพื่อใช้เปิดประตูทิ้ง และกำลังจะฆ่าเธอ แต่ลอร์ดหกห้ามเอาไว้ก่อน เขาจึงหันไปหาลอร์ดหก แต่เทระยาที่หนีจากการถูกไล่ล่าของเยียนชวนมาได้ เธอร้องห้ามรัตติกาลไว้ไม่ให้สบตากับลอร์ดหก เพราะเขาจะสามารถสะกดจิตได้ เทระยาบอกกับรัตติกาลว่านี่คือกับดัก และให้เขาวิ่งหนีทันที เทระยาปฏิดปต่อเรื่องราวทุกอย่างออกได้อย่างกระจ่างแจ้ง บาทหลวงเงินต้องการสร้างลอร์ดใหม่ขึ้นมาภายใต้การควบคุม จึงคิดกำจัดลอร์ดที่เหลืออยู่ทิ้งให้หมด โดยให้พวกเขาฆ่ากันเอง แต่ไม่ว่าจะหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น เหยียนฉวนถูกส่งไปกำจัดรัตติกาลและเทริยา แต่เพราะนางถูกควบคุมจากมนต์ดำ ซึ่งมีพลังแข็งแกร่งมาก ทำให้ทั้งสองคนสู้ไม่ไหว เทริยาจึงทวงเหยียนฉวนไว้และส่งรัตติกาลไปกำจัดลอร์ดที่ใช้มนต์ดำคุมเหยียนฉวนไว้ เพื่อปลดปล่อยเธอจากการควบคุม ในขณะที่รัตติกาลกำลังจะชนะ ชินลาก็โผล่เข้ามา รัตติกาลจึงบอกแผนชั่วของบาทหลวงเงินให้กับชินลาฟัง ว่าพวกเขาถูกหลอกให้ฆ่ากันเอง และบาทหลวงเงินก็จะสร้างลอร์ดคนใหม่ขึ้นมาแทน ชินลาได้ฟังเขาจึงใช้พลังสะกดรัตติกาลไว้ตอนที่เผลอ ทำให้รัตติกาลเจ็บใจมากที่ถูกทรยศและเล่นงานตอนเผลอ เพราะความจริงแล้วชินลารู้แผนการของบาทหลวงเงินมาตลอด และเป็นคนคอยอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น รัตติกาลถูกม่านอาคมของชินหลาขังไว้ไม่สามารถออกมาได้ เทเรียถูกเหยียนชวนเล่นงานจนเอาชีวิตแทบไม่รอด รัตติกาลจึงถ่ายทอดพลังวิญญาณของเขาให้กับเธอ เธอจึงฟื้นขึ้นมา แต่ก็ทำให้รัตติกาลอ่อนแอเช่นกัน เมื่อชินหลาจัดการกับลอร์ดทุกคนได้หมดแล้ว เขาก็วาร์ปไปหาชีหลิงและปิดประตูด่านสุดท้าย ขังฝุ่นสีเงินเอาไว้ข้างใน ทำให้ชีหลิงแปลกใจที่เขาไม่คิดช่วยฝุ่นสีเงินซึ่งเป็นเพื่อนกับชินหลา ชินหลาจึงบอกกับฉีหลิงว่าเขาไม่เชื่อเรื่องมิตรภาพ และพูดหวานล้อมฉีหลิงให้ไขว้เขวต่อฝุ่นสีเงิน พร้อมกับบอกความลับว่าเขาคือคนที่สร้างคุกขังกิงกาเมสเอง เพราะชินหลามีพลังที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถกำหนดย้อนเวลาและกำหนดเวลาได้ เขาจึงเป็นเพียงลอร์ดคนเดียวที่บาทหลวงเงินไม่สามารถสร้างลอร์ดคนใหม่มาแทนได้ ทำให้ด่านสุดท้ายนรกสีขาวเวลาช้าลง 120 เท่า ฝุ่นสีเงินไม่มีทางที่จะมีชีวิตรอดออกมาได้ ที่สำคัญการจะปลดปล่อยเกียวกาเมสออกมาได้ยังต้องผ่านด่านคำสาปสุดท้ายอีกด้วย และทำลายแท่นบูชาอาวุธวิญญาณเพื่อปิดประตูขังฝุ่นสีเงินเอาไว้ ฝั่งด้านนอกรูปปั้นได้พังถล่มลงมา ทำให้แท่นบูชาเลือดพัง อยู่หัวจึงต้องเข้าไปยังวงกตตรงกลาง เพื่อใช้เลือดเปิดประตูไว้รอฉีหลิงและฝุ่นสีเงินกลับมา แต่ภายในวงกตนั้นเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ เพราะชินลาสร้างม่านอาคมที่ไม่สิ้นสุดเอาไว้ ไม่สามารถออกไปได้ เทริยาเห็นอยู่หัวพลังอ่อนแอ เธอจึงมอบพลังวิญญาณเพื่อช่วยเหลืออยู่หัว รัตติการจึงมอบพลังวิญญาณของเขาให้กับเทริยาอีกแรง แต่แล้วบาทหลวงเงินก็ส่งลอร์ดหนึ่งคนใหม่พร้อมกับศิษย์ของเขาเข้ามาเล่นงานคนที่เหลือ พวกเขาแข็งแกร่งมาก สามารถดูดพลังวิญญาณจากคนอื่นได้ ทำให้ลอร์ดทุกคนเหมือนกลายเป็นคนธรรมดาไม่สามารถต่อกรได้ และพ่ายแพ้ยับเยิน ชีหลิงเขาไม่สามารถสกัดประตูด่านสุดท้ายให้เปิดเอาไว้ได้ เมื่อประตูปิดลงเขาก็เสียใจและนึกถึงคำพูดที่เคยถามกับฝุ่นสีเงินก่อนหน้านี้ว่า เมื่อไหร่เขาจะแข็งแกร่งขึ้น ฝุ่นสีเงินจึงบอกกับเขาว่าเมื่อเขากลายเป็นลอร์ด ซึ่งจะมีผมสีเงินเหมือนเขาด้วย วันนั้นจะมาถึงก็ต่อเมื่อเขาตาย ฉีหลิงยืนรอฝุ่นสีเงินอยู่หน้าประตู ผมของเขาก็กลายเป็นสีเงินและยาวลงมาจนถึงกลางหลัง ทำให้เขารู้ว่าฝุ่นสีเงินนั้นไม่อยู่แล้ว บาทหลวงเงินให้ลอร์ดหนึ่งกำจัดทุกคนที่เหลือเพื่อปิดจ็อบงานเลี้ยงการนองเลือดในครั้งนี้ แต่เหยียนฉวนและอยู่หัวมีวงจรวิญญาณเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ บาทหลวงจึงให้เก็บทั้งสองคนเอาไว้ก่อน ส่วนรัตติการและเทริยาและฉีหลิงให้ฆ่าทิ้งซะ เทเรียจึงบอกกับบาทหลวงเงินว่าเธอรู้ความลับข้อความเฟิงสุย รู้ว่าเขาสร้างโคลนขึ้นมาจากเจียงจือ และนำมาทดลองกับวงจรวิญญาณต้องห้าม ขังพวกเขาไว้ในถ้ำน้ำแข็งเน่าให้อดอาหาร ให้ฆ่ากันเองเพื่อหาคนที่เก่งที่สุดมาสร้างเป็นลอร์ด หากนางและรัตติกาลตาย ความลับนี้ก็จะถูกเปิดเผยไปยังอาณาจักรแห่งลม ไฟและพื้นดินทันที ทั้งสามอาณาจักรคงไม่อยากให้เข้าไปแทรกแซงสมดุลวิญญาณเวทมนต์ของพวกเขาแน่ และเร็วๆนี้ทั้งสามอาณาจักรก็จะบุกแอสแลนติส บาทหลวงเงินจึงเก็บเทเนียและรัตติกาลเอาไว้ก่อน จากนั้นจึงส่งลอร์ดหนึ่งที่หน้าตาเหมือนฝุ่นสีเงินไปจัดการกับฉีหลิง ฉีหลิงตอนแรกเห็นก็ดีใจมากเพราะคิดว่าเป็นฝุ่นสีเงินอาจารย์ของเขา แต่เมื่อสัตว์วิญญาณที่ฝุ่นสีเงินได้ให้ไว้ถูกฆ่าตายต่อหน้า เขาจึงรู้ว่านั่นไม่ใช่อาจารย์ของเขา ฉีหลิงต่อสู้กับลอร์ดหนึ่งอย่างบ้าคลั่ง พลังของเขาล้ำหน้าไปมาก ลอร์ดหนึ่งพยายามดูดพลังวิญญาณไปจากตัวฉีหลิง เพื่อให้เขากลายเป็นคนธรรมดาไม่มีพลังวิเศษ แต่อาวุธวิญญาณของเขาดาบครึ่งใบพัดหรือดาบหัก กลับปกป้องเขาเอาไว้ได้ ทำให้ซินหลาสนใจว่ามันคงไม่ใช่อาวุธวิญญาณธรรมดาธรรมดาแน่ ลอร์ดหนึ่งก๊อปปี้ นอกจากจะมีหน้าตาเหมือนฝุ่นสีเงินแล้ว เขายังมีพลังน้ำแข็งเหมือนฝุ่นสีเงินด้วย เขาใช้มุกสุดท้ายโดยการพลิกกลับด้านน้ำแข็งขังฉีหลิงเอาไว้ด้านล่างให้จมน้ำตาย แต่ฉีหลิงพลังล้ำหน้าไปมาก เพราะเขานั้นกลายเป็นลอร์ดแล้ว จึงสามารถกลับขึ้นมาได้และใช้พลังน้ำแข็งได้เช่นกัน ฉีหลิงสู้สุดตัวจนแทบจะเอาชนะลอร์ดหนึ่งได้แล้ว แต่ถูกมุกสุดท้ายของลอร์ดหนึ่งเรียกชื่อเขาเหมือนฝุ่นสีเงินทำให้เขาใจอ่อน ซินหลาจึงมาช่วยลอร์ดหนึ่งเอาไว้ได้ทันและพาวาร์ปกลับไป ในที่สุดประตูนรกสีขาวก็เปิดออกพร้อมกับร่างของคนคนหนึ่งกำลังเดินออกมา ขณะที่ซากปรักหักพังอยู่ตู่กำลังพังถล่มลงมาเช่นกัน ฉีหลิงจะวิ่งเข้าไปหาร่างนั้นเพราะคิดว่าเป็นฝุ่นสีเงิน แต่เขี้ยวเหมันก็มาลากฉีหลิงออกไปจากที่ตรงนั้นเพื่อช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ในที่สุดกิลกามิชก็กลับมาแล้ว ลอร์ดผู้อยู่ยงคงกระพันเพียงหนึ่งเดียว การต่อสู้ครั้งสุดท้ายและสงครามที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น